รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เล่าเส้นเป็นเรื่องในสัปดาห์นี้พาตระเวนทั่วกรุงเทพเพื่อค้นหาเรื่องราวและความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำหลากสไตล์เมนูเส้นรสแซ่บที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงที่เก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งย่านบางขุนนนท์ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำใส่ลูกรอกเจ้าแรกและเจ้าเดียวในสี่ย่าน แล้วมาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรพริกเผาไข่ลวกขวัญใจนักซิ่งที่เปิดให้แซ่บ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบต้มยำที่ขายดีที่สุดในลำลูกกาจะอร่อยแซ่บขนาดไหนไปเล่าเส้นเป็นเรื่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปร่วมค้นหาถึงที่มาที่น่าสนใจของเมนูเส้นทั่วทุกภาคในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะไอซ์อยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ เมืองที่มีเสน่ห์มากมายให้น่าค้นหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมรวมถึงอาหารการกิน ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ ไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวความอร่อยหลากหลายสไตล์ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปพร้อมๆกับไอซ์เลยค่ะ
ก่อนจะไปพบกับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนั้นนะคะเรามาทำความรู้จักกับกรุงเทพมหานครกันก่อนเลยดีกว่า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดราว เจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่น คนบนพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตรถือเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ได้รวบรวมเรื่องราวทั้งประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมประเพณีและอาหารการกินรสเลิศไว้มากมายจนได้รับตำแหน่งชนะเลิศสุดยอดเมืองท่องเที่ยวของโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และถ้ากล่าวถึงอาหารการกินนั้นมหานครแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเมนูรสเลิศมากมายที่รอให้ชาวกรุงเทพและผู้มาเยือนได้ลิ้มลอง และเมนูเส้นยอดนิยมที่การันตีว่ามีให้ชิมทุกที่ก็คงไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่มกับน้ำซุปร้อนๆโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสแซ่บที่อร่อยแบบไม่ต้องปรุงด้วยเอกลักษณ์ความโดดเด่นของเครื่องต้มยำที่ขาดไม่ได้อย่างพริกป่นน้ำปลามะนาวและถั่วลิสงที่ช่วยเพิ่มรสชาติจากก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำในอดีตต่อยอดมาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำพริกเผาและต้มยำน้ำข้นใส่นมที่พบมากในปัจจุบันจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เล่าเส้นเป็นเรื่องออกเดินทางค้นหาที่มาของความอร่อยในเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำหลากสไตล์ในวันนี้นั่นเองละค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องในวันนี้นะคะ ไอซ์เดินทางมาแถวย่านบางขุนนนท์ค่ะ ถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ ปีแล้ว คือขายเป็นรุ่นสู่รุ่นค่ะ ตั้งแต่รุ่นอากงนะคะพายเรือขายในคลองตอนนี้เนี่ยเป็นร้านใหญ่แล้วก็คนเยอะมากๆเลย จุดเด่นของเขาค่ะ คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ แต่ใส่ใบตำลึงค่ะ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า ไปถามความเป็นมากันดีกว่าค่ะ โอ้โห ตำลึงเยอะมากสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่คือชื่อ
เก่งครับ
ไม่ใช่ชื่อนายอ้วนใช่ไหมคะ
นี่คุณลุงผมครับ
อ๋อนี่คือคุณลุงนะคะโอ้พี่เข้าใจแล้วว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะคะ
ครับผม
แต่ตำลึงใบใหญ่มากเลยอะ
ครับ
เอาจริงๆนี่คือใบใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือต้องใช้แค่ใบอย่างเดียวเหรอคะก้านเกินไม่ใช้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่เคยใช้มันแข็ง
ไม่ค่อยใช้ทำไมอะ
มันทานไม่อร่อยครับผม
อ๋อเหรอแล้วถ้า
ทานใบอย่างเดียวต้องมียอดยอด
อ๋อ วันหนึ่งนี่ใช้ตำลึงประมาณกี่โลคะ
แต่วันธรรมดาก็ประมาณห้าโลครับ
อ่ะแล้วเสาร์อาทิตย์นะคะ
สิบโลขึ้นไปครับ
สิบโลขึ้นไปคือมันแตกต่างกันเป็นเท่าหนึ่งอย่างนี้เลยเหรอะคะ
ใช่ครับ แตกต่างครับเพราะว่าอย่างเสาร์อาทิตย์เราขายตั้งแต่เช้าเลย
แล้วนอกจากตำลึงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ไงไปดูกันดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม
โหมันชิ้นใหญ่มากเลยอะ
เราต้องทานให้มันรู้มันคืออะไรครับต้องเป็นชิ้นใหญ่หน่อยครับ
อ่ะรู้อันนี้คือ
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ครับผม
จุดเด่นของไส้อ่อนก็คือทั่วทั่วไปใช่ไหมหรือว่าเราต้องเลือกแบบอะไรเป็นพิเศษ
เลือกครับเลือก ไส้มันต้องหอมหวาน
อ๋อ
ครับผมบางที่บางร้านกินแล้วขม
เอออันนี้ตับหมูนะคะ
ครับผม
คือสีมันดูแบบสวยอะแล้วก็ดูแบบไม่หนาไม่บางจนเกินไป
ครับครับ ครับผมมันจะนุ่มนะฮะ
อันนี้ก็มีวิธีเคล็ดลับของมันไหมคะตับเนี่ย
มีครับมีครับเราต้องเลือกตับด้วย
อันนี้หมูโอ้ยสีมันดูนุ่มมากเลยอะ
เนื้อหมูหั่น ครับหมูหั่น
เฮ้ยคีบไปก็รู้เลยว่านุ่มอะคุณผู้ชมมันนุ่มมากเลยอะ
ครับผม
อันนี้มันต้องเป็นหมูส่วนไหนเนื้อหมูยังไงคะ
ครับมันเป็นเนื้อหมูสะโพกครับมันจะไม่มีมันใช่แล้วครับ
เอาเป็นสะโพก อันนี้
เรียกว่าซิงจีครับ
เซี่ยงจ
ถ้าทำไม่ดีจะมีกลิ่นเหม็น
ี
เวลาทานจะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่สะอาด
ไม่มีกลิ่นเลยคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ชมแค่เห็นภาพแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันจะกรอบจะนุ่มแค่ไหนนะคะ
ครับผม
อันนี้คืออะไรอะคะ
กระเพาะหมูครับ
กระเพาะหมู
ครับผมอันนี้
มีวิธีเลือกไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวนี้กระเพาะหมูเลือกต้องเลือกชิ้นหนาๆแต่เดี๋ยวนี้หาได้ยากครับแต่วิธีการทำค่อนข้างจะต้องยุ่งยากขึ้นนิดนึง
ยังไงคะ
มันต้องล้างให้มันสะอาดแล้วเราก็ต้องไปตุ๋นกับตุ๋นพริกไทย
อ๋อ
อันนี้จะหอมพริกไทย
อืม จริงค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะ
หัวใจครับผม
หัวใจ
หัวใจเราจะหั่นชิ้นหนาไม่ได้เพราะมันจะเหนียว
อ๋อ อันนี้คือห้ามหนาเลย
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โห
เครื่องก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ
แป๊บนึงนะ คำว่าเท่านี้เนี่ยแต่ของพี่ชิ้นใหญ่มากไง
ครับ
ถ้าสมมติมันรวมอยู่ในจานจานเดียวเนี่ย คือโหมันไม่ล้นจานเหรอคะพี่
ครับผม อ๋อถ้าใส่ครบทุกอย่างก็คือแค่ราคาสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทคือทุกอย่างเนี่ยเหรอ
ใช่ครับนี่คือพิเศษเลยทุกอย่าง
มันชิ้นใหญ่มากอ่ะ
อย่าง ครับผม
อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยที่สืบทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงของร้านนายอ้วนก็คือเครื่องในหมูที่มีทั้งกระเพาะไส้อ่อนตับหัวใจเซียงจีซึ่งทางร้านนะคะจะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีโดยเฉพาะความสะอาดของเครื่องในเนี่ยก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษซึ่งทางร้านจะนำเครื่องในมาล้างให้สะอาดก่อนจะนำไปต้มนานถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนำไปล้างอีกครั้งก่อนนำมาปรุงค่ะทำให้เครื่องในเนี่ยนุ่มอร่อยไม่มีกลิ่นคาวช่วยให้ก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงร้านนายอ้วนอร่อยโดนใจคนรักเครื่องในมากๆเลยละค่ะ
แล้วเส้นล่ะคะมีเส้นอะไรบ้าง
โอ้มีเส้นให้เลือกหลากหลายเลยครับผม มีทั้งเกี๊ยวอ่า
ก็คือเป็นเกี๊ยวนี่ก็คือเป็นเส้นเหมือนกันนับเป็นหนึ่งเส้น
ครับผม ใช่แล้วเป็นถึงเส้นนี่เกี๊ยมอีครับ
มี เกี๊ยวอีเฮ้ยเกี๊ยวอีก็หาทานยากเหมือนกันนะ
รู้จักไหมครับ อ่าใช่ครับบะหมี่ครับ
บะหมี่
วุ้นเส้น
วุ้นวุ้นเส้นนะคะเส้นเล็ก
เส้นเล็ก เส้นหมี่
เส้นหมี่
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่อ่ะก็แล้วน้ำซุปล่ะคะ
ครับผม น้ำซุปเราก็ต้องเคี่ยวด้วยกระดูกหมูครับ
กระดูกหมู
ครับผมร้อนนะครับผมอันนี้เรียก่เรียกว่าขาตั้งอ่าฮะ
นี โอ
มัน้จะมีเลือดมันมีไขมันเยอะหอมคน
อันนี้
เนี่ยกระเทียมเจียวเกี๊ยวกรอบ
กระเทียมเจียวเกี๊ยวกรอบ
ลูกค้าชอบมากเลยครับผมเนี่ยคุณไอซ์ลองดู
ปกติกระเทียมเจียวก็จะเป็นแค่กระเทียมเจียวใช่ไหม
กระเทียมเจียวใช่ครับใส่เกี๊ยว
ให้ทานเลยเหรอ
ได้เลยครับกรอบไหมครับ
กรอบมากอ่ะ
แล้วก็หอมด้วยเราจะใส่กากหมูด้วยนะฮะ
อันนี้ ปกติมันจะมีแค่กากหมูคุณผู้ชมอันนี้คือมีเกี๊ยวด้วย
เกี๊ยวใช่ครับ
อ่ะมาถึงแบบว่าใจสำคัญนิดนึงนะเรื่องน้ำต้มยำน้ำต้มยำที่ร้านพี่นี่เป็นต้มยำแบบไหนคะข้นหรือว่าใส
ตัวเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับแล้วเรามาปรุงเครื่องต้มยำเอาส่วนสำคัญเลยถั่วพริกป่น
ถั่วพริกป่นมะนาว
ใช่ครับมะนาวถั่วเราต้องคั่วเองบดเองใหม่ทุกวันพริกป่นด้วยครับเหมือนกัน
เอาพริกป่นด้วยเหรอคะพริกป่นก็ต้องบดคั่วเอง
ใช่ครับ คั่วเองเผ็ดใช่ครับ
อ่ะแล้วพอมีมะนาวแล้วยังต้องมีน้ำส้มอีกทำไมอะคะ
เอ่อสูตรของที่ร้านเราก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำน้ำเนี่ยครับเราจะใส่ในน้ำส้มแห้งเราจะปรุงยำให้เลยใส่ใส่มะนาวมะนาวคั้นสดๆพอทานกับก๋วยเตี๋ยวแห้งมันก็จะหอมกลิ่นมะนาว
ค่ะ อ๋อ อืม
นะครับ แล้วคนชอบ
พูดขนาดนี้แล้วเลือกไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าจะทานแบบว่าต้มยำแบบน้ำหรือว่าแห้งดีเพราะฉะนั้นสั่งสองอย่างเลยได้ไหม
ดีเลยครับผม
นะคะถ้าอย่างนั้นเอาอ่าเส้นเล็กต้มยำน้ำแต่ถ้าเป็นแห้งเอาเป็นบะหมี่แห้งต้มยำ
ได้ครับ ได้ได้เลยครับผม
นะคะแต่ไปรอนะ
เชิญเลยครับผม
โอเคเอาเอาใส่ทุกอย่างเลยนะ
ได้เลยครับ
โอเคสุดฝีมือนะโอเค
ครับผม น้องไอซ์ครับก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหพี่มาก็ดีเลยแป๊บนึงคุยก่อน
พร้อมแล้วครับ อ่ะครับผม
คือก่อนที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคืออยากดูรูปเมื่อกี้แล้วมีเขียนใต้ภาพด้วยเล่าประวัติความเป็นมาผ่านรูปให้ฟังหน่อยสิคะ
ได้ครับ ได้ครับผม
เริ่มต้นจากรูปนี้เลย
จริงๆอันนี้อ่าเป็นอากงเจกเปาครับอากงคนในคลองเขาเรียกเจกเปากันอากงผมเริ่มขายประมาณสองสี่แปดศูนย์
ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊กเปา เจ๊กเปา อ๋อ จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
นานมาก
ประมาณนั้นครับผม
สองสี่แปดศูนย์นะคะชักพระ
ครับผม ชักพระใช่ครับ
อยู่แถวไหนอะคะ
ตรงนี้ครับใกล้ๆสะพานคลองครับ
อ๋อคลองชักพระก็คือแถวๆนี้เอง
ใช่ครับผม
อันนี้คือนายอ้วนก็ร้านนี้สิใช่ไหมนายอ้วนเนี่ย
ใช่แล้วครับเนี่ยคุณคุณลุง
อ๋อเป็นผู้พี่
ครับผม ครับผมคุณลุงมันมีมีคุณลุงกับคุณพ่อ
เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตำลึงรุ่นสองอันนี้คือมีตำลึงแล้ว
ใช่ครับมันมีตำลึงแล้วครับ
อันนี้เฮียเฮียมเฮียเฮียมคือ
นี่คุณพ่อผมเองน้องน้องน้องนายอ้วน
อ๋อคุณพ่อ อ๋อเป็นพี่น้องกันก็ทำอาชีพเหมือนกัน
ใช่ครับ เดียวกันใช่ครับ
นะคะแต่ขายที่คลองชักพระเหมือนกันด้วยไหมคะ
ไปทั่วคลองเลยไปไปตั้งหลายที่คลองบางละมาดคลองบางกอกน้อยไปเรื่อยๆครับเพราะมันสามลำ
อ๋อมีสามลำแล้วก็แต่ก็อยู่ในคลองเดียวกันแต่ก็แยกย้าย
กระจายกันไป ใกล้ๆกันใช่ครับคนละสายใช่ครับ
ใกล้ๆโซนใกล้ๆกันอุ้ย มีลูกขึ้นบกด้วยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
ลูกนี้
ขึ้นขึ้นบก
ขึ้นบกวันแรก
วันแรกครับ
อันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวตำลึงหมูสับใส่ตับไส้หัวใจกระเพาะเสี่ยงจี้ คือชามเด็ดสร้างชื่อให้นายอ้วน
ครับผม ใช่ครับ
คือนอกจากตำลึงแล้วเนี่ยคือเครื่องในครบทุกอย่าง
เครื่องในหมู ใช่ครับ
อ๋อ
ในตึกนี้แล้วครับผมสิบตอนนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดปีแล้วครับ
กว่าจะมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนายอ้วนอย่างทุกวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเลยล่ะค่ะโดยมีอากงเจกเปาเป็นรุ่นบุกเบิกด้วยการพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปตามลำคลองเพราะความอร่อยจึงทำให้ลูกค้าติดอกติดใจจนขายดิบขายดีอากงจึงให้ลูกชายคือนายอ้วนและนายเฮียมมาช่วยพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่มอีกสองลำต่อมาการคมนาคมเจริญก้าวหน้าจึงเริ่มมีถนนตัดผ่านจึงทำให้การค้าขายและการคมนาคมทางน้ำลดลงนายอ้วนจึงได้มาเปิดร้านในย่านบางขุนนนท์แห่งนี้และได้พัฒนาก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำธรรมดาให้น่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยการนำตำลึงผักริมรั้วแสนอร่อยมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงที่ส่งต่อความอร่อยมาจนถึงรุ่นลูกในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ถ้ารวมๆแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษเลยสองสี่แปด
สองสี่แปดศูนย์มา
สองสี่แปดศูนย์จนถึงตอนนี้
ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดปี
ก็เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะโอ้โหเพราะฉะนั้น
ครับผม
เราไปลองชิมกันดีกว่าค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะไป
ครับเสร็จแล้วครับเชิญครับผม
โอ้โหพร้ แล้วนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าชามเดียวไอ้ว่าอิ่มมากอ่ะนี่คือสั่งสองชามนี่ไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่าถ้างั้นชิมเลยนะอันนี้ต้องคลุกก่อนเนาะ
ฮะ ครับผม
นี่ชิมน้ำก่อน รสชาติมันดีมากคือมันหอมถั่วมากถั่วมันขึ้นมาเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะปกติเป็นคนที่ทานแบบค่อนข้างต้องมาปรุงเพิ่มแต่อันนี้คือไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วแต่ที่สำคัญต้องทาน ตำลึง นุ่มมาก แต่พอทานเส้นเข้าไปด้วยอ่ะมีความหวานของเส้นอ่ะ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่า ถ้าทานคำหนึ่งเนี่ยมีทั้งเส้นน้ำแล้วก็ตำลึง คือมันครบทุกรสแต่ถ้าทานน้ำอย่างเดียวอาจจะรู้สึกว่าแบบได้รสนี้แต่พอทานทุกอย่างรวมกันอ่ะมันแบบครบรสเลยอ่ะหมูแล้วกันเนาะ หมูนุ่มมาก
นุ่มไหมครับ เนี่ยครับเนื้อสะโพก
เฮ้ยมันนุ่มจน Amazing อ่ะ
ครับ
ขอทานเครื่องในหน่อยดีกว่าเอาตับค่ะ หอมหวานมากแล้วที่สำคัญแบบ มันนุ่มอ่ะมันนุ่มมากถ้างั้นลองทานแห้งดีกว่า
นุ่มนะครับ ครับ ครับเชิญเลยครับ คุณนายครับเอ่อลูกค้าบางบางท่านเขาทานแห้งแล้วเขาอาจจะขอน้ำซุป
อืม
อ่าฮะ ความร้อนครับ
โหชื่นใจคุณผู้ชมพอแห้งก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
แห้งก็จะได้ความแบบว่าเปรี้ยวมะนาวกลิ่นมะนาวมันขึ้นมามากกว่า
ขึ้นใช่แล้วครับ
โห อันนี้คืออะไรนะคะ
กระเพาะหมูครับ
กระเพาะหมู มันนุ่มมากอ่ะมันไม่เหนียวเลยอ่ะ
ไม่เหนียวนะครับ
ไม่เหนียวเลยแล้วก็มีรสชาติพริกไทยออกมาด้วยอ่ะ
ครับผม
ก็จะมีความแบบเห็นแบบพริกไทยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็ดมากเดี๋ยวจะกลับมาทานต่อแต่ขอขอคุยก่อนว่าเส้นไหนขายดีสุดคะพี่เก่ง
เอ่อถ้าเส้นที่ขายดีคือเส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก
ยอดนิยมอยู่แล้วครับ
ส่วนมากจะเป็นน้ำหรือแห้งอะคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับก๋วยเตี๋ยวเล็กแห้งเล็กน้ำต้มยำลูกค้าชอบ
คือ ถามความภูมิใจกันดีกว่านะคะว่านี่ก็ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่สามแล้ว
ใช่ครับผม
รู้สึกภูมิใจแค่ไหนคะที่แบบว่า
โอ้ภูมิใจ
ถือว่าเป็นอาชีพที่แบบบรรพบุรุษทิ้งไว้ให้
ใช่ครับภูมิใจมากครับก็เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับเอ่อ เอ่อกว่าจะมีทุกวันนี้ได้มีตึกนี้ได้ บรรพบุรุษทำให้ทุกอย่าง
ค่ะ
เรามาสานต่อเอ่อลูกค้าผม มาจากแต่ละที่สถานที่ต่างๆไกลไกลพอสมควรอย่างนนทบุรีเอ่อ สาทรก็ยังมากัน
อืม
นะครับบางคนสั่งมาสั่งก็ ทานเสร็จแล้วก็รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม
ค่ะ
เราก็ดีใจครับ เพราะว่าเราได้ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆเขาได้ทานครับผม
อยากให้ลองมาชิมค่ะคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าแบบแต่ละอย่างที่พี่เขาใส่เข้าไปเนี่ยคือไม่ใช่ว่าจะใส่อะไรก็ได้นะคือทุกอย่างแบบตั้งใจแล้วก็มีความพิถีพิถันทุกอย่างก็ถ้าคนอยากจะมาทานร้านนายอ้วนเนี่ยต้องมาตั้งแต่กี่โมงเปิดวันไหนอะไรไงบ้างคะ
ครับผม ผมเปิดร้าน เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
เอ่อไม่มีวันหยุด เราหยุดเฉพาะตรุษจีนกับเชงเม้งนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณพี่เก่งมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ